สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นาราจาก TORSAENG JAISAMARN นะคะ
น้ำจาก TORSAENG 11 นะคะ
ค่ะวันนี้นะคะ บทเรียนของเราจะเป็นเรื่องของพระเยซูแล้วก็ปีลาตนั่นเอง ซึ่งขอเกริ่นนำก่อนเลยนะคะ ก็คือ พวกฟาริสีผู้นำศาสนาในสมัยนั้นนะคะ ไม่พอใจที่พระเยซูเนี่ยประกาศตนเองว่าเป็นพระผู้ช่วยให้รอด
อ่า
จึงได้ทำการหาวิธีประหารพระเยซู และได้ทำการออกอุบายให้ยูดาสสาวกของพระเยซูเนี่ยทรยศพระองค์ โดยให้นำทหารมาจับ และก็นำมาพิพากษากับปีลาตซึ่งเป็นเจ้าเมืองค่ะ
อ่า
ซึ่งบทเรียนนี้นะคะก็จะอยู่ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 15 ถึง 26 นั่นก็คือ
คือต้องเกริ่นก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตอนนั้นน่ะเขามีธรรมเนียมที่จะปลดปล่อยนักโทษนักโทษประหารออกมาหนึ่งคน เป็นคนที่ประชาชนต้องการเนี่ยให้ปลดปล่อยออกมาได้หนึ่งคน ตอนนั้นก็จะมีตัวเลือกอยู่สองคนก็คือเป็นบาราบัสซึ่งเป็นนักโทษประหารที่ได้รับโทษแบบเป็นนักโทษอุกฉกรรจ์เลย แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นพระเยซู ซึ่งตอนนั้นเนี่ยปีลาตเนี่ยก็ได้ถามกับประชาชนว่าจะให้ปลดปล่อยใครระหว่างบาราบัสแล้วก็พระเยซูเนี่ยจะให้ปล่อยใคร
อืม
ประชาชนตอนนั้นน่ะเขาก็ได้บอกว่าให้ประหารใครเดาเดาได้ไหมคะเดาได้ไหมคะ
คิดว่าน่าจะเป็นบาราบัสหรือเปล่า เพราะบาราบัสนี่คือทำผิด เป็นคนที่เป็นนักโทษที่อุกฉกรรจ์ในสมัยนั้นเลยนะคะ
อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยประชาชนบอกว่าให้ตรึงพระเยซูค่ะ
อ้าว
ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอประชาชนบอกว่าให้ตรึงพระเยซูปีลาตก็ได้เห็นว่าพระเยซูเนี่ยไม่มีความผิด
อืม อืม
ก็เลยได้เอามือเนี่ยล้างน้ำแล้วก็บอกว่าเราจะไม่มีส่วนผิดเราจะไม่รับผิดในส่วนตรงนี้
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ประชาชนตอนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวเราอะให้ความผิดเนี่ยมาตกอยู่ที่เราแล้วก็ลูกๆของเรา
แล้วเขาได้ถามลูกๆหรือเปล่า หรือว่าได้ถามตัวเองหรือเปล่า
น่าจะไม่ได้ถาม
โอ้ยไม่ได้เลยนะคะ พี่น้ำคิดว่าปีลาตเนี่ยอยากจะปลดปล่อยพระเยซูไหมคะ
ปีลาตเนี่ยต้องอยากจะปลดปล่อยพระเยซูอยู่แล้ว
อืม
ส่วนถามว่าถ้าหากว่าทำไมปีลาตถึงอยากจะปล่อยพระเยซู
อืม
เพราะว่าปีลาตเนี่ยได้คุยกับพระเยซูแล้ว
อืมฮึ
พบว่าพระเยซูเนี่ยไม่มีความผิด แล้วก็ได้อ่านออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกฟาริสีอ่ะเขาอิจฉาพระเยซู
อิจฉา
ใช่
อิจฉา
ประกอบกับว่าภรรยาในตอนนั้นเนี่ยภรรยาของเขาเนี่ยได้มาเตือนกับปีลาตเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยภรรยาของเขาอ่ะได้รับการเตือนผ่านความฝันว่าเนี่ยเป็นผู้ชอบธรรมนะ
เออ อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือมาเตือนว่าพระเยซูเนี่ยไม่ผิด
ใช่
อ้าว แล้วเข้าสู่คำถามต่อไปเลยนะคะ แล้วคิดว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงเลือกที่จะตึงพระเยซูแทนที่จะเป็นคนตึงบาราบัสที่เป็นคนผิด
อืมเป็นคำถามที่ดีนะคะอันนี้จริงๆอันนี้เนี่ยเราอะมองได้เป็นสองประเด็นแยกย่อยเลยข้อที่หนึ่งเนี่ยเกิดจากการยุยงของผู้มีอำนาจซึ่งตอนนั้นเนี่ยฟาริสีเป็นผู้ที่มีอำนาจมากนะคะตอนนั้นเนี่ยพอผู้มีอำนาจพูดอะไรมาก็จะเกิดกระแสสังคมประชาชนก็จะเกิดการคล้อยตามกัน
อืม อื ม อ่าคอยตาม
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนตอนนั้นเนี่ยกับประชาชนตอนเนี้ยเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ เฮโห่ร้องว่าพระเยซูเนี่ยมาที่เมืองเขาด้วยใจยินดีอยู่เลย
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงทำการทรยศพระเยซูอย่างนี้
อย่างที่บอกเมื่อกี้มันเกิดกระแสสังคมเกิดขึ้น
อ่ากระแสสังคม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนกับชีวิตของเราได้เหมือนกันว่า บางอย่างเนี่ยเวลาที่มันเกิดกระแสสังคม กระแสความเชื่ออะไรบางอย่างมาเนี่ยให้เราคิดพิจารณาก่อนว่ามันเป็นจริงไหมในมุมมองของพระเจ้าเนี่ยตรงนี้มันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ากระแสสังคมบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงที่พระเจ้ามอง หรือว่าเป็นความเป็นจริงตามตามมุมมองของพระเจ้าก็ได้
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกข้อหนึ่งเหมือนกัน ก็คือพระเยซูเนี่ยไม่ตรงกับความต้องการความคาดหวังของคนสมัยนั้น
อืม
เพราะว่าคนสมัยนั้นเนี่ยคาดว่าพระเยซูเนี่ยจะมาเป็นผู้ที่แบบจะมาเหมือนกษัตริย์ที่แบบปลดปล่อยชาวยิวออกจากการปกครองของชาวโรมัน
อืมอืมอืม
ก็ได้สะท้อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอะอย่าไปจำกัดแผนการของพระเจ้า
อืมค่ะ
อย่าไปจำกัดมุมมองของพระเจ้า
อืม
ใช่ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีแผนการที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้สำหรับเราก็ได้
อืมก็คือเราควรที่จะเชื่อและวางใจในพระเยซูไปจนถึงสุดทางนั่นเอง
อา ใช่
แล้วพี่น้ำคิดว่าเนี่ยการตัดสินใจของปีลาตที่เขาตัดสินใจแบบนั้นเพราะกระแสสังคมเนี่ยเคยมีเรื่องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับพี่น้ำไหมคะพี่น้ำคิดจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
อืมจริงๆมันเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะมันสามารถที่ประยุกต์กับตัวเราได้น้ำต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยมันก็เคยเกิดขึ้นกับตัวน้ำเองเหมือนกันแล้วน้ำก็เชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นกับหลายๆคน
ใช่ใช่
ใช่ทีนี้เนี่ยเราอะขอบคุณพระเจ้ามากๆเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยให้โอกาสเราในการที่จะกลับใจใหม่เสมอ
อืม
ใช่ซึ่งพอเราได้มีโอกาสในการกลับใจใหม่เนี่ยเวลาที่เกิดสถานการณ์ต่างๆที่จะทำให้เราเกิดความหวาดกลัวเนี่ยให้เราเนี่ยมองไปที่พระเจ้า มองที่พระเยซู
ค่ะ
มองที่ความรักของพระเจ้าแล้วนำความรักนั้นเนี่ยมาชนะความกลัว
อืม
และให้พระเจ้าเนี่ยอยู่กับเราในทุกสถานการณ์และให้พระเจ้าเนี่ยพาเราผ่านสถานการณ์ตรงนั้นไปได้ค่ะ
พี่น้ำคะตบมือให้กับคำตอบของตัวเองแล้วก็บทเรียนของเราในวันนี้อีกรอบอีกรอบค่ะอีกรอบ ค่ะก็บทสรุปของบทเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อเนี่ยอาจจะไม่เป็นความจริงเสมอไป อย่าไปตีกรอบความคิดของพระเจ้า เราจงใช้ความรักของพระเจ้าเพื่อเอาชนะสถานการณ์ต่างๆ ไปด้วยกันนั่นเอง
ใช่แล้ว
เชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยจะคุ้มครองทุกคนแล้วก็ช่วยให้ทุกคนผ่านพ้นเรื่องยากๆไปได้นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะบทเรียนของเราวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะสนุกแล้วก็ได้รับสาระแล้วก็ได้รับความรู้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอามเชื่อว่าสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีเลย
อืม ก็วันนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามบทเรียนต่อๆไปของพวกเราต่อด้วยนะคะ วันนี้นาราแล้วก็
น้ำเองค่ะ
ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย.
บ๊ายบายค่ะ